สวัสดีครับ อันนี้มาต่อ อันนี้เป็นพระย้อนยุคนะครับ พระย้อนยุค คลิป2 <coughs> รูปถ่ายปี62ยันคู่ รูปถ่ายรุ่นนี้นะเป็นรูปหน้าเดียวกับปี61นะ ด้านหน้านี่เหมือนกันนะครับ เอาไปบานละ700บาทนะครับ มี2บานปี62เหรียญหลวงพ่อกวย หลังพระพรหมนะครับ ปี55ออกที่วัดโคสิตารามนะครับ500บาท นี้ออกจากวัดเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอด้วย500บาทพอ <coughs> ล็อกเก็ตวัดหัวเด่น ล็อกเก็ตวัดหัวเด่น หลังกระตุดพร้อมจีวรนะครับ มวลสาร น่าจะปี58นะฮะ ล็อกเก็ตแดงเอาไป 1,000 บาท เอา 1,000 บาทนะครับ ล็อกเก็ตแดง <coughs> ปกโพวัดซับ เนื้อผงผสมทรายเสก เอา 1,000 บาทเท่ากันนะครับ <coughs> ปกโพวัดซับลำไยปี43 <coughs> รุ่นนี้หลวงปู่หมุนเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ 1,000 บาท หลวงพ่อรวยหลังไก่ปี57อันนี้เอา 1,000นะครับ 1,000 บาท ผิวไฟสวยแชมป์เลย หลวงพ่อคูณ วัดพิเรน ปี19นะครับ อันนี้เหรียญจานด้วย เหรียญจานปี19เอา600 บาทแล้วกันนะ เหรียญเขาเรียกอะไรเหรียญป้าตาหลวงปู่แพ้ว เรียกผิดขออภัยนะครับ เรียกตามเหรียญ เอาไป700 บาท เอา700 บาท บาทน้ำมนต์หลวงพ่อกวยนะครับ ออกวัดหนองเท่า สุโขทัยครับ ปี อะไร99สักอย่าง2559นะถ้าเดาถ้าไม่ผิด นี่เลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วบาทน้ำมนต์นะครับ59เอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเหรียญกำลังพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มาก มีแค่นี้ครับรอบนี้รอบเย็นอาจจะมีอีกนะครับแต่ก็เอารอบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ